นอกจากมาตรการด้านความมั่นคงก็ได้เห็นการยกระดับมาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจของนานาประเทศต่อรัสเซียนะคะ และดูเหมือนจะ ลุกลามไปยังหลายๆวงการไม่ใช่เฉพาะเศรษฐกิจความมั่นคงเท่านั้นเกี่ยวข้องกับมาตรการทางสังคมและได้เห็นวงการกีฬาวงการศิลปะ คนดังในหลายๆประเทศที่เริ่มออกมาแสดงจุดยืนสนับสนุนยูเครนมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะแล้วมาตรการเหล่านี้จะส่งผลจะส่งผลกระทบต่อรัสเซียได้มากน้อยขนาดไหนติดตามจากรายงานค่ะ
จัสติน ทรูโด นายกรัฐมนตรีของแคนาดา ถือเป็นผู้นำคนล่าสุดที่ร่วมใช้มาตรการคว่ำบาตรรัสเซีย ด้วยการออกคำสั่งห้ามนำเข้าน้ำมันจากรัสเซีย เนื่องจากน้ำมันเป็นอุตสาหกรรมที่สร้างรายได้ให้กับรัสเซียมากกว่าหนึ่งในสามของรายได้ทั้งหมด การบังคับใช้มาตรการนี้เพื่อให้มั่นใจว่า ผู้ที่สมรู้ร่วมคิดกับการกระทำอันโหดร้ายไม่อาจหนีผลกระทบที่ตามมา นอกจากนี้แคนาดายังสนับสนุนระบบอาวุธต่อต้านรถถัง และอุปกรณ์ต่างๆให้กับยูเครนเพื่อต้านกองกำลังของรัสเซีย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อเกราะ หมวก หน้ากากป้องกันแก๊ส และกล้องมองกลางคืนเป็นต้น ในขณะที่เกาหลีใต้และสิงคโปร์เป็นประเทศล่าสุดในเอเชียที่ประกาศคว่ำบาตรรัสเซีย โดยเกาหลีใต้ห้ามการส่งออกสินค้าหลายชนิดให้กับรัสเซีย ได้แก่สินค้าอิเล็กทรอนิกส์ คอมพิวเตอร์ เซมิคอนดักเตอร์ อุปกรณ์ด้านไอทีและโทรคมนาคม อุปกรณ์เซ็นเซอร์ เลเซอร์ รวมถึงอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับยานอวกาศและทางทะเล พร้อมกล่าวประณามรัสเซียที่ใช้กำลังบุกยูเครน ส่วนสิงคโปร์ประกาศจะใช้มาตรการคว่ำบาตรที่เหมาะสมและข้อกำหนดต่างๆ ซึ่งรวมถึงการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจ และควบคุมการส่งออกสินค้าบางอย่างที่อาจจะถูกนำไปใช้เป็นอาวุธปราบปรามชาวยูเครน ส่วนประเทศที่เหลืออย่างกัมพูชา มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ เวียดนาม และไทย มีเพียงการแสดงความกังวล และเรียกร้องให้เปิดการเจรจาแต่ไม่มีการประณามรัสเซีย ในขณะที่ญี่ปุ่นระบุว่าจะทำงานร่วมกับประชาคมโลก เพื่อลงโทษรัสเซียให้เกิดผลกระทบรุนแรงที่สุด ซึ่งก่อนหน้านี้ญี่ปุ่นมีคำสั่งอายัดทรัพย์สินของปูตินและผู้นำระดับสูงของรัสเซีย แม้แต่ประเทศที่เป็นกลางอย่างสวิตเซอร์แลนด์ก็ยังไม่อาจอยู่นิ่งได้ โดยเข้าร่วมกับสหภาพยุโรปใช้มาตรการคว่ำบาตรรัสเซีย ด้วยการห้ามเครื่องบินของรัสเซียบิน
Thank you very much, everyone, for coming.
ผ่านน่านฟ้า
Thank you to the interpreters for staying.
และสั่งอายัดทรัพย์สินของผู้เกี่ยวข้อง
По-прежнему буксует,
สามร้อยหกสิบสาม
не помогает,
คน และหน่วยงานอีกสี่
несмотря на все наши усилия и контакты на уровне советников и
แห่ง พร้อม ขยายมาตรการคว่ำบาตรที่ เดิมบังคับใช้ในแคว้นไครเมีย
лидеров стран нормандского формата, нашей консультации по этому вопросу.
ขยายไปยังลูฮัน สก์และโดเนสก์ด้วย พร้อมสนับสนุนให้ตัดรัสเซียออกจากระบบการเงินโลก โดยกล่าวว่าการรุกรานยูเครนของรัสเซียเป็นการโจมตีอธิปไตยเสรีภาพ ประชาธิปไตยประชาชนและสถาบันของประเทศเสรี มาตรการเหล่านี้แม้จะพุ่งเป้าไปที่รัสเซียแต่ก็ส่งผลกระทบในวงกว้าง ซึ่งรวมถึงประเทศไทยก็ได้รับผลกระทบด้วย โดยราคาพลังงานถือเป็นผลกระทบที่ชัดเจนที่สุด ทำให้ราคาพลังงานของโลกมีทิศทางขาขึ้น สภาผู้ส่งออกสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยคาดว่าราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกจะเคลื่อนไหวเฉลี่ยประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล เช่นเดียวกับบริษัทพลังงานรายใหญ่ในไทยก็ประเมินว่าราคาน้ำมันดิบเฉลี่ยปีนี้ตลอดทั้งปีอยู่ที่ แปดสิบเอ็ดถึงแปดสิบหก ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล เมื่อราคาพลังงานสูงขึ้นทำให้ต้นทุนการผลิตสินค้าและการขนส่งสูงขึ้นตามไปด้วย ทั้งสินค้านำเข้าและส่งออก ในแง่การส่งออกแม้ว่าปีที่แล้วไทยจะส่งออกไปรัสเซียเพียงร้อยละ ศูนย์จุดสามแปด และยูเครนร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ของการส่งออกทั้งหมด แต่เมื่อต้นทุนสูงขึ้นก็อาจมีผลถึงความต้องการซื้อของประเทศคู่ค้าชะลอลง ในแง่สินค้านำเข้าที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบ คือวัตถุดิบอาหารสัตว์ทั้งไก่และหมู ส่วนหนึ่งไทยพึ่งพาการนำเข้าจากรัสเซียและยูเครน โดยนายกสมาคมผู้เลี้ยงไก่ไข่ยอมรับว่าที่ต้องขึ้นราคา ก็เพราะต้นทุนวัตถุดิบอาหารสัตว์สูงขึ้นต่อเนื่องหลายรายการนำเข้า เช่น ข้าวโพดที่เดิมกิโลกรัมละ แปด บาท พุ่งขึ้นไปอยู่ที่ สิบสอง บาท ส่วนมาตรการคว่ำบาตรทางการเงินต่อรัสเซียเริ่มเห็นแนวโน้มว่าส่งผลกระทบต่อการชำระเงินของนักท่องเที่ยวรัสเซียบางส่วน โดยเฉพาะกลุ่มที่ต้องใช้ตัวกลางผ่านประเทศในยุโรป ข้อมูลเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่าวิกฤตยูเครนรัสเซียนั้นกระทบกับไทยอย่างแน่นอน แต่ผลกระทบจะเกิดขึ้นอีกนานแค่ไหนและรุนแรงมากกว่านี้หรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับพัฒนาการและระยะเวลาว่าจะยืดเยื้อไปอีกนานหรือไม่